อ่าเรื่องนี้ต้องขยาย
อ่าเรื่องนี้ต้องขยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าจอย
สวัสดีครับเค้ก
สวัสดีคุณผู้ชมทาง Nation TV รวมถึงคุณผู้ชมทางวิทยุด้วยนะฮะที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ Nation Radio ฮะ
ค่ะ วันนี้เราก็ตื่นเช้ามาเหมือนเดิม เจอกันในเช้าวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังวันเลือกตั้ง
หนึ่งวัน
เออ
เมื่อวานนี้หลายคนก็ออกไปใช้สิทธิ์ทางการเมืองนะฮะคนที่อยากจะไปเลือกตั้งเขาก็ไปเลือกตั้งคนที่อยากจะไปเลือกตั้งแต่ หวั่นๆในความปลอดภัยของตัวเองเขาก็ไม่ได้ออกไปเลือกตั้งเอาจริงๆมันมีหลายคนที่ไม่ได้ออกไปเลือกตั้งไง
พูดดีๆนะ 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 อืม
นะฮะแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้นะว่าคุณออกไปเลือกตั้งหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ไปเลือกตั้งเพราะสาเหตุอะไรหรือว่าคุยเรื่องอื่นๆก็ได้พิมพ์ P ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความนะฮะส่งมาที่
ใช่
สี่ สอง สี่ศูนย์
ศูนย์หกหกหก
หกหกหกเป็นข้อความทาง เอส เอ็ม เอส ฮะ
ใช่ แล้วก็แน่นอนนะคะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศที่ดูเราอยู่ทักทายมาแนะนำมา อากาศวันนี้เป็นยังไงอะไรที่เป็นของขึ้นชื่อของที่ที่คุณอยู่บอกเรานะคะ
ใช่
เห็นอาทิตย์ที่แล้วมาหมดทั่วประเทศแล้วนะ ตากสมุยนู่นนี่นั่น ฉันไปเกาะช้างมาก็มีคนดูเราอยู่นะ
เกาะช้างหรือเกาะกูด
เกาะช้าง
เกาะช้างใช่ไหมเค้ก
ไม่ข้ามไม่ข้ามไปกูด
อ่าเค้กไปเชียงใหม่มา
อืม
อืมแต่โอ้ยไป
ได้เจอไหม
หากินสนั่นเลย
ได้เจอไหมญาติน่ะ
ไม่เจอผ่านผ่าน
หุยอ่ะ หุยอ่ะ
ผ่านแล้วคนคนขับรถแดงบอกว่าเข้าไปเยี่ยมไม่ไม่ไม่เยี่ยม
อ๋อเหรอ
ไม่เยี่ยมเกลียดมัน
มีหน้าในตาดำคล้ำเลย
นี่เราแหมเรียกคุณผู้ชมนี่เลยนะคุณผู้ชมผ่านวันเลือกตั้งมาหนึ่งวันเราจะต้องพูดถึงวันเลือกตั้งหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าเราเชยเราต้องมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆเกี่ยวกับวันเลือกตั้งที่ผ่านมาว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
เออ อ้าวว่ามา อืม
หนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นเลยเกี่ยวกับการเลือกตั้งเมื่อวานนี้เมื่อเวลาประมาณเก้าโมงเช้า เก้าโมงครึ่ง
อืมอืม
เกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลตบตีกันที่หน่วยเลือกตั้งแห่งหนึ่ง
ใครตบใคร
นี่ไงป้าจอยเก้าโมงครึ่งเกิดเหตุตะลุมบอลที่หน้าหน่วยเลือกตั้งรัชดาซอยสามมีผู้ชายสี่คน
รัชดาซอยสาม โอ้
มีผู้ชายสี่คนเข้ามารุมทำร้าย รุมทำร้ายคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ฮะ
หัวหน้าพรรครักประเทศไทย
เหรอ
ใช่
นี่ล้วงคองูเห่านะเนี่ย
ดู ดูเหมือนป้าตกใจ
อ้าว
ดูเดี๋ยวป้าแบบแอปแอปตกใจ
ใครไม่ใครจะกล้าทำแบบน
ใช่ดูหลังี้จากตะลุมบอลเสร็จนะฮะคุณชูวิทย์เขาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาจะไม่เอาเรื่องคนที่เข้ามาต่อยเขานะเพราะว่าตัวเขาเน่ะมีการแลกหมัดกันไปละ
อืม อ่ะ อ๋อก็เอาคืนเหมือนกันไม่ได้โดนรุมข้างเดียว
ใช่ ถูกต้องเขาบอกว่า
อ๋อนี่นี่นี่มีคลิปมีคลิปมีคลิป
อ่านี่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 ดูดู
โอ้โห คิวบูคิวบู
มีการเขาเขาเขาเข้ามาตะลุมบอลคุณชูวิทย์นะฮะคุณชูวิทย์ก็เลยแลกหมัดต่อยกลับไปคือเป็นกลุ่มชายฉกรรจ์สี่คนแขวนนกหวีดลายธงชาติพุ่งเข้ามาทำร้ายคุณชูวิทย์แล้วก็เกิดเหตุชุลมุนกันเล็กน้อยก่อนที่การ์ดของคุณชูวิทย์จะคุมตัวแล้วก็กันชายกลุ่มดังกล่าวออกไปนะฮะ
อืม ที่เค้กเล่ามาเนี่ยป้าจอยยังไม่เชื่อนะคุณชูวิทย์เนี่ยเป็นคนที่มีบอดี้การ์ดห้อมล้อมคับข้างเนืองแน่นแล้วก็ ดูแลมาอย่างดีแล้วเข้าถึงตัวคุณชูวิทย์ได้ไง
ก็นี่ไง
ฮะ
มันมีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นการจัดฉากนี่คนที่ล้มไปสักครู่นี้ก็คือคุณชูวิทย์นะฮะที่ใส่เสื้อข้างในสีขาวเสื้อกล้ามสีขาวนะแล้วก็เป็นเสื้อคล้ายๆลายสกอตอะเหมือนอาแปะขายหมูอะ
เออใส่เสื้อสีขาว เออ
เออก็จะมาเลือกตั้งกันนะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยเป็นการจัดฉากอย่างเช่นพี่โต้งบรรจงคุณโต้งบรรจงผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังที่กำกับภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงชัตเตอร์สี่แพร่งห้าแพร่งเนี่ยเขาก็มีการทวิตนะบอกว่า
อืม อืมอืม
โถชูวิทย์อยากทำหนังตลกทำไมไม่มาจ้างผมกำกับ
เออพวกนี้เขาดูมุมกล้องพวกนี้เขาดูคิวเวลาใครจะวิ่งเข้าวิ่งออกมันไม่เนียนเขาบอกอย่างนี้จ้า
เออ เออเออ ใช่ รวมถึงมีการบอกว่าคุณชูวิทย์ต้องไปเรียน acting ใหม่นะฮะให้ครูเงาะ
อืม
tag team กับหม่อมน้อย
เออ
ไม่รู้ว่า acting เนี่ยจะเนียนหรือเปล่าเออ
ข้อสังเกตจากหลายๆคนที่รู้จักคุณชูวิทย์มาก่อนหน้าที่เขาจะเป็นนักการเมืองนะเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมองไปมองมามันดูไม่ค่อยชอบมาพากลเลยอีกอย่างหนึ่งเค้ก
ครับ
คลิปพวกนี้ทำไมมันถูกจับเหตุการณ์ได้ทั้งหมดอ่ะ
เออ
มันไม่ได้แบบว่าเอาเถอะ
คน คนที่ถ่ายมันก็ถ่ายจับเหตุการณ์ที่ไวเนาะ
นั่นไง
เอ อหลายคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้แต่คุณชูวิทย์บอกว่าเขาไม่ได้เป็นการจัดฉากเขาไม่มาตีกินอยู่แล้วนะฮะเขาบอกอย่างนี้ว่าไม่มากินตีกินทางการเมือง
เอ อ อืม เออ
แต่ว่าหลายคนบอกว่าเนี่ยมันการขโมยซีนเป็นการแย่งซีนทางการเมือง
อันเนี้ยต้องคิดเยอะๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกรณีที่คุณชูวิทย์ออกมาทีไรก็จะปรากฏเป็นข่าวข่าวเข้ามาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้พอคุณชูวิทย์มาพรวดเลยกินข่าวเข้าไปหมด
เออ
เขาบอกว่าบางทีอยากจะได้พื้นที่สื่อ
เออนั่นไงโดยไม่ต้องไปเสียเงินจ้างใครมาทำข่าวตัวเอง
อ่า เออ
อันนี้เขาเล่าว่า
ไขล่ะเขาเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่เราสองคนเพราะว่าเพราะฉะนั้นอย่ามาหาเราสองคนเพราะว่าเราไม่อยากจะคุย
<laughs> อืม
เราไม่อยากจะคุยไม่มีเรื่องจะเสวนาด้วยเขาเล่าว่าแบบนี้
แล้วเขาแจ้งความไหม
เขาก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แต่ว่าเขาไม่เอาผิด
แต่ว่าอะไรอ่ะ
ก็ให้แจ้งความให้รู้ว่าว่ามีคนมาเออทำร้ายร่างกายฉันนะแต่ว่าไม่เอาผิด
ให้รู้ ตะกี้เห็นแวบๆนะเห็นลูกชายของคุณชูวิทย์ ไม่ช่วยพ่อเหรอ
อืม ถ่ายรูปอยู่หรือเปล่า
อ่านั่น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 น่ะ
อืม
ที่เขาตั้งข้อสังเกตแล้วเดี๋ยวนี้นะพวกโซเชียลมีเดียนะนะเขาเมาส์ไปก่อนปากตลาดเมาส์อีกนะ
<laughs> เมาแต่เมื่อวาน
เขาเมาส์ลึกด้วยแล้วเขาเมาส์แบบงงๆอย่างเงี้ย
เมาหลายสิ่งเลย เอามามีมีหลายข้อความด้วยจะเล่าให้ฟังสักข้อความสองข้อความเขาบอกว่าแปลกไหมไม่มีการจับคนร้ายทั้งทั้งที่จับตัวได้ปิดหน้าคนร้ายกันตลอดปล่อยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หนีไปเฉยชูวิทย์ก็ไม่พูดอะไรแล้วคุณจะไม่ถามหรือไงว่าใครต่อยคนในคลิปก็เล่นมุมกล้องกันใหญ่เลยไม่โดนเลยนะฮะกาดเยอะแยะต่อยอย่างกับเด็กเล่นกัน
อืม เออ อืม
อันนี้เป็นความคิดเห็นจากคุณทางบ้านนะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งนะดู จำนวนคนที่ห้อมล้อมคุณชูวิทย์อยู่ นะ
อืม
ไม่มีใครไล่มอเตอร์ไซค์คันนี้หรือ เอาจริงๆเค้กสมมุติเธอเป็นเป็นเป็นนักเลง
ฮะ
มาต่อยป้าจอยฉันเชื่อว่าตากล้องของฉันเนี่ยมันต้องวิ่งตาม
เจ็บจับผ้า
วิ่งตามไปขอบคุณขอบคุณที่ตบป้าจอย
ไม่ใช่ ว้ายกำลังจะพูดว่าจับภาพแล้วเอาภาพคนร้ายไปแจ้งตำรวจไม่ใช่ใช่ไหมไปขอบคุณเออ
เอาไม่ไม่มันดีใจ
ดีนะที่แกลงน้ำหนักไปแรง
นี่ เราเนี่ยนะจะมาเมาส์กันแบบเลื่อนเลื่อนลอยลอยไม่ได้เรามีหลักวิชาการเอาแบบภาษา
อ่า
marketing หรือว่าทางการตลาด
พูดว่า อือหือ
เราพูดเองไม่ได้เราก็ไปถามนักวิชาการนะอาจารย์บอกว่า
เอาดีๆนะ
เออตั้งใจฟังนะ
อืม
ชูวิทย์เนี่ยเขาวางกลยุทธ์ทางการตลาดวางตำแหน่ง positioning ของตัวเองเนี่ยเวลาที่จะอยู่ในในสื่อตรงนั้นตรงนี้น่ะเขาวางเก่งแล้ววางเป๊ะวางแม่นมาก
ครับ วางไป
เออแล้วนี่มันเป็นข่าวเล็กๆนะเคสเป็นข่าวเล็กๆแต่มันเกิดขึ้นในวันเลือกตั้งที่มันฉีกแนวไปเลย
มันก็เลยทำให้กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาได้สามารถที่จะลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ได้
ถู ก ถูกอีกอย่างหนึ่งนะคุณชูวิทย์แกเป็นคนที่เป็นฝ่ายค้านใช่ไหม
ฮะ
เสียงเสียงก็ไม่มากอะเสียงก็มีอยู่หย่อมเดียวเนี่ย
เสียงพอประมาณนึง
เออแล้วเวลาจะลุกขึ้นเอ่อ take action ทางทางการนำเสนอทางการเมืองคนก็ไม่ค่อยสนใจแกเพราะว่าถูกตั้งข้อสังเกตว่าชอบตีกินทางการเมืองอย่างเงี้ย
มันเหมือนคลิปไวรัลตามที่เขาโฆษณาขายของอะป้าที่เห็นมาที่ไปตบตีกันด่ากันดูเหมือนเหตุการณ์จริงๆสุดท้ายก็มาเฉลยว่าเออเนี่ยเป็นการเป็นคลิปไวรัลโฆษณาสินค้าอันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะฮะอันนี้เป็นการตั้งความเห็นของเหล่าประชาชีทางด้านของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืมอืม อืม ใช่ ค่ะ จะอ้างถึงแหล่งข่าวของเรานิดนึงนะคะอาจารย์อาจารย์เอ่ออาจารย์ฉันชื่ออาจารย์กอบกิจสอนสอนเรื่องนี้เรื่องเรื่องของการตลาดเนี่ยนะ
ใช่เลย
แล้วเอ่ออีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของความเป็นพรรคเล็กของคุณชูวิทย์พรรคกระจุ๋มกระจิ๋มแบบเนี้ยบัตเจตไอ้งบประมาณอ่ะมันมีไม่เยอะเพราะฉะนั้นทำยังไงเขาถึงจะโดดเด่นขึ้นมาในช่วงของสถานการณ์ทางการเมืองแบบนี้
คุณชูวิทย์เขาถามไงถามหน่อยเถอะครับว่าทำอย่างนั้นแล้วผมได้อะไร
เออ
ทำเนี่ยถ้าคุณกล่าวหาว่าคุณกล่าวหาว่าผมมาจัดฉากมาหากล่าวหาผมตีกินทางการเมืองแล้วผมจะได้อะไรป้า
ได้อย่างน้อยก็ได้ถูกพูดถึงเค้กดาราหลายๆคนยอมเปลืองตัว ทำเป็นคลิปหลุดเออ
เออ บางคนยอมเดิน
จ้างผู้ชายไปเดินห้างด้วยเพื่อจะ
ใช้คำว่าอะไรนะจ้างอ๋อนึกว่าใช้คำว่าลาก
จ้าง จ้างเออเหรอเหรอสักคนไปเดินห้างด้วยเพื่อที่จะได้ดูถูกปาปารัสซี่แอบถ่ายแล้วก็ขึ้นหน้าหนึ่ง
โชค ไอ้อย่างนั้นมี
เบลอเบลอมัวมัวแล้วก็คนพูดถึง
ไอ้อย่างนั้นมี
คล้ายกันไหมล่ะ
คล้ายกัน
อ่านี่ไง
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นการจัดฉากนะเพื่อให้ตัวเองมีพื้นที่ทางหน้าสื่อมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปจ้างใครมาทำข่าว
ถามคุณผู้ชมเราสิ
ถามเลยนะฮะพิมพ์ข้อความถามว่า
ถามสิ มา
ถามว่าถามว่า
ถามว่า
คุณชูวิทย์จัดฉากหรือไม่พิมพ์ พี ตัวใหญ่เว้นวรรคส่งมาที่
เออ
สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก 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 เอส เอส นะฮะ
เค้กจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ตอนที่คุณชูวิทย์ลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ย
ฮะ
ภาวะสังคมสับสนอลหม่านเบื่อพรรคนี้เกลียดพรรคนู้นไม่รู้จะเลือกใครเลือกคนคนที่แบบว่าอู้โดดเด่นแม้มันดูขึงขังมันดูเอาจริงเอาจัง
ก็ อืม ก็แต่ว่าฉันไม่เลือกคนนู้นแล้วฉันไม่เลือกคนนี้ฉันเลือกชูวิทย์ดีกว่าดูแบบว่าดูจริงจังแต่
ได้ปะ แต่
เออนั่นแหละ
นะ
อืม
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคิดมาเราเบื่อแล้วไม่พูดแล้ว ไม่ขำเลยวันนี้
เออ <laughs> อ่ะโหไอ้สองคนนี้บ้าแล้วมาขับเองแต่เช้ามาที่เรื่องราวของกทมสรุปหน่อยการเลือกตั้งเมื่อวานนี้อย่างไม่เป็นทางการนะฮะ
คนเยอะไหม
อืม
คนไปเยอะไหม
คนก็ไปพอประมาณทางด้านของกทมเขามีรายงานสรุปการเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพห้าสิบเขตอย่างไม่เป็นทางการบอกว่าแบ่งเขตการเลือกตั้งเป็นทั้งหมดสามสิบสามเขตเลือกตั้ง
เออ อืม
มีหน่วยเลือกตั้งกว่า หกพัน หน่วยนะฮะจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์สี่ล้านกว่าคนแล้วก็สามารถเปิดหน่วยเลือกตั้งให้ลงคะแนนได้ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หน่วย
อืม
แล้วก็มีหน่วยเลือกตั้งที่ไม่สามารถเปิดลงคะแนนได้ห้าร้อยสิบหกหน่วยหรือคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ดสาม
จ้ะ
สรุป
จ้ะ
มีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งรวม จากสี่ล้านกว่าคนมีคนมาใช้สิทธิ์หนึ่งล้านกว่า
กรุงเทพนะ
อ่ะตีเป็นตีเป็นตัวเลขกลมๆนะหายไปสามล้าน
ก็ต้องเอาขนมเค้กมาแบ่งสี่ชิ้น
เออ
สามชิ้นเขาไม่ไป
ไม่มาเลือกตั้ง
หนึ่งชิ้นเนี่ยไป
ใช่หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
อ่า อืมเท่าไหร่
คนที่มาเลือกตั้ง ยี่สิบหกจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ยี่สิบหกจุดหนึ่งแปด จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
โอ
อ๋อ้แล้วคนที่มาใช้ไม่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสามจุดแปดสอง
มากกว่า
เกินครึ่งเกินค่อนค่อนครึ่งไปอีก
ก็เอาเอาว่าหนึ่งในสามไอหนึ่งในสี่ไปเลือกตั้ง
ฮะ
สามส่วนไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้
ใช่แล
้
วหลังจากนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าทางด้านของกกตเนี่ยเขาจะจัดการเลือกตั้งใหม่อย่างไรหรือว่ายังไงเพราะตอนนี้ยังนับคะแนนไม่ได้ถูกไหมป้าเพราะว่าการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วมันก็มีปัญหา
ง อ่ามาแล้วข้อความ ถูก เนี่ยเราตอนนี้นะฉันว่าตื่นเช้ามาสภากาแฟจะเป็นที่ร้านร้านอาหารเช้าเมืองตรังเมื่อกี้ฉันเห็นแล้ว
เออ
คนตรังชวนไปกินหมูย่างคนตรังเขากินกาแฟกับหมูย่างนะจ๊ะ
เลิศที่สุดตรงนี้
เออเดี๋ยววันหลังไปจ้าเดี๋ยววันหลังไป
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันต่อไปเนาะอืม
เขาก็คงพูดกันทั่วไปหมดแหละว่าไอ้เรื่องเลือกตั้งวันในช่วงนี้เป็นอะไรที่ตรังเขาก็จัดเลือกตั้งไม่ได้
ใช่
ใช่ไหมเราก็ไม่อยากจะชวนคุยการเมืองกันแต่เช้าเพราะว่าหลายคนก็บอกว่า ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยแล้วก็เห็นหีบเลือกตั้งปั๊บเนี่ยฉันนึกถึงอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องไหน
ฉันเห็นว่ามันมีหีบสองใบ
เออแล้ว
ฉันก็เห็นว่าใครบางคนใส่อะไรลงไปในหีบมาผิดไป
อ๋อ
นี่ ถือนี่มันมีสสแบ่งเขต
คือป้าเอ่ยชื่ออะไรไหม
สสปาร์ตี้ลิสต์
จะเอ่ยชื่ออะไรไหม
ก็ ถ่ายรูปเสร็จอย่างนี้
เออ
แล้วก็ใส่ผิดจ้า
ป้าเอ่ยชื่อสิ
รักษาการนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ไปใช้สิทธิ์ที่โรงเรียนคลองลำเจียกใกล้บ้านของท่านนั่นแหละ
เออ เออ ก็คือเรื่องของเรื่องคุณผู้ชมการไปเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าเกิดใครไปเลือกตั้งจะเห็นว่าเวลาคุณกากบาทเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีกล่องเรียกกล่องนะกล่อง
อืม หีบ
เหีบ
หีบบัตรเลือกตั้ง
หีบหีบ
เธอฉันรู้ฉันรู้เธอแปลจาก box
หีบบัตรเลือกตั้งสองหีบวางอยู่แต่ว่าหีบเนี่ยมันสีเดียวกันนะป้า
กล่อง ก็แน่นอนสิ
หีบมันสีเดียวกันแต่ว่าแต่ละหีบอะมันจะมีป้ายชื่อบอกว่าหีบอันเนี้ยใช้สำหรับหย่อนบัตรอะไร
อืม นี่ไงที่ฝามันเนี่ย เออ
หีบนี้สำหรับหย่อนบัตรอะไร
แมวหยุด
นะ นี่ก็คือ
หยุด
ภาพฟีดภาพไว้
อ้าวหล่นไปแล้ว
อืม
จะให้ดูไงไอ้ใบนั้นน่ะ ปาร์ตี้ลิสต์ลงแบ่งเขต
อืม
ตุย
แต่หลายคนอ่ะเอากระแสกระแสลบก่อน
ทำไม
ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กขออนุญาตพูดคำนี้นะฮะบอกว่าพูดได้ไหมอ่ะบอกว่านายกนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์นะฮะ
ว่า
โอ๊ยไม่พูดดีกว่า
ตุ๊ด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  เออ
<laughs> ไม่เอาก่อนเนาะ
มันก็เป็นข่าวไปทั่วนั่นแหละนี่ไง
เออ
บัตรสีนี้เนี่ยต้องไปต้องมากล่องกล่องซ้ายมือไอ้น้องเสื้อม่วงเนี่ยมันก็มองอือ ฮะ
แต่หลายคนก็บอกว่า
ไม่เป็นไร
ผิดที่คนเสื้อม่วงผิดที่น้องเสื้อม่วงทำไมไม่บอกท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าบัตรใบนี้ต้องไปหย่อนอีกหีบหนึ่ง
ทำไม เอาเหรอ
จริงๆแล้วท่านนายกไม่ผิดนะฮะ
เหรอ
หลายคนเอาพูดเลยนี่ขออนุญาตพูดนิดนึงหลายคนในโลกโซเชียลเขาบอกว่านายกอะโง่แล้วโง่อีกโง่ซ้ำโง่ซากเขาพูดอย่างนี้
อันนี้เขาพูด
แต่จริงๆเคสบอกว่าท่านนายกไม่ได้โง่นะฮะแต่ก็คือเจ้าหน้าที่ต้องต้องบอกท่านนายกอะบอกว่าบัตรใบนี้ต้อง
อืม
ต้องเสียบหีบนี้ต้องหย่อนหีบนี้
อัน อันที่หนึ่งมันเป็นเรื่องที่เราไม่ผิดพลาดก็ได้ถ้าเราได้อ่านใช่ไหมเวลาพับแล้วมันก็ขึ้นมาละข้อความเนี่ยไอ้ใบไอ้ใบเนี้ยมันจะตรงกับฝากล่องไหมนะคะแต่อีกประเด็นหนึ่งในฐานะเราเนี่ยชอบตั้งข้อสังเกต
อืม ครับ
ก็อาจจะทำให้เป็นประเด็นข่าวไงจะได้ไม่เป็นสนใจเรื่องอื่นมาสนใจเรื่องหย่อนบัตรผิดหีบเนี่ย เก๋กว่าเก๋กว่า
แต่เค้กแต่เค้ก แต่เค้กว่า เค้กว่าเป็นที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ผิด
เออเออเจ้าหน้าที่ผิด
เจ้าหน้าที่ผิดเจ้าหน้าที่ไม่เตือนท่านนายก
เหรอ
อืม
ฉันว่าคุณ ยิ่งลักษณ์นั่นแหละพลาดเอง
ไม่เค้กว่าเจ้าหน้าที่ผิดเจ้าหน้าที่เสื้อม่วงผิด
ฮะ
เจ้าหน้าที่เสื้อม่วงผิดที่ไม่เตือนนายกเค้กว่าอย่างนี้เลยแต่ว่าทางด้านของกตชี้แจงนะฮะว่าไม่ถือว่าเป็นบัตรเสียนะ
อ่ะไม่ไม่มันจะเสียได้ไง
ไม่ถือว่าเป็นบัตรเสียเพราะว่าสามารถไปแยกบัตรภายหลังในกระบวนการนับคะแนนได้
อ่ะแล้วถ้าฉันนะ
อ่าฮะ
ฉันและเพื่อนๆอีกแปดร้อยล้านคนขอ <laughs> โทษแปดสิบ เอาเท่าไหร่ดีสัก
เอาหกเอาเอา
เอาสักเจ็ดเจ็ดพันคน
อ่าเอาแค่นี้
เจ็ดพันคน
หย่อนผิดหีบ
ย่อนผิดย่อนถูกย่อนถูกเวลาที่เขาล้วงขึ้นมาอ่านขานคะแนนน่ะ
ฮะ คุณก็เสียเวลาอ่านไปสิ
มันยังไง ก็นั่นไง ก็นั่นไง
คุณก็เสียเวลาอ่านไปสิแต่ว่าคุณนายกรัฐมนตรีนะฮะคุณนายกยิ่งรักษณ์ก็ชี้แจงว่าหย่อนบัตรตามที่เจ้าหน้าที่บอกนะจ๊ะ
ก็นั่นไง เหรอจ๊ะ
เจ้าที่ก็บอกว่าคุณนายกคะหย่อนหีบนี้ค่ะ
ไอ้น้องเสื้อม่วงเอ
คุณ คุณนายกก็เลยห
้ยป่านนี้นะ
คุณนายกก็ก็เลยหย่อนหีบที่ผิดไป
เอานะเราอย่าใช้เวลากับเรื่องของการผิดพลาดของคนที่
ไม่ผิด
ไม่ผิด
ไม่ผิดคิดว่านายกไม่ผิดไม่ผิด
ผิดพลาด เราอย่าใช้เวลามากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมตัดสินพิจารณาเอาเองข้อความสั้นหน้าจอของเรานะคะพิมพ์ P เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความที่คุณตั้งข้อสังเกตส่งมาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก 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 นะคะเราก็จะอ่าน
ครับ
ก็คิดกันไปนานาจิตตัง
อืม ใช่แล้วแล้ว
แต่เป็นฉันฉันไม่ยอมทำผิดนะมันอาย
โอ้ไม่รู้ว่าป้า
มันอาย ทำไมอ่ะก็มันอายจริงๆอ่ะ
อย่าสิ อามาที่รวมมิตรของเหล่าศิลปินดาราหน่อยฮะเขาเป็นคนดังเป็นคนของประชาชนเมื่อวานนี้เขาก็ไปเลือกตั้งกันนะ
อืม
มีหลายคนเลยไปเลือกตั้งอย่างเช่นคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีคุณบุ๋มคุณเสกโลโซคุณเพชรกรุณพลพวกนี้เขาไปเลือกตั้งกัน
แล้วไง
โดยเสียงส่วนใหญ่บอกว่าการไปเลือกตั้งครั้งนี้เขาไม่ได้เลือกข้างเขาไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ว่าเขาต้องการประชาธิปไตย
อืม
ในเมื่อเขามีสิทธิ์ในการที่จะไปลงคะแนนเสียงเขาก็ไปใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนเสียง
เออ
พี่บุ๋มบอกเลยว่าว่าการมาเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการใช้สิทธิ์ตามระบอบประชาธิปไตยยังไม่ได้เลือกข้างพร้อมบอกประเทศจะเดินถอยหลังถ้าประชาชนไม่เลือกตั้ง
เออ
เออ
ก็ถูกไม่มีอะไรผิดวันเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมันแปลกตรงไหน
พูดอย่างนี้ ก็ไม่ผิดอืม
เออ อยากไปก็ไปก็เป็นข่าวก็ดังได้ลงหนังสืออีกเนี่ย เห็นไหมล่ะ
เออถูกถูก
หลังๆฉัน
โอ๊ย
เห็นไหมเห็นไหมฉันบอกหลังๆนะ
ป้า
คุณนายปนัดดาเนี่ยลงสื่อบ่อยเพราะเธอทำหนังสือแมกกาซีนเองแล้ว
ใช่ครับ
เธอถ่ายรูปสวยงามทั้งตัวเห็นขาเห็นก้นเห็นอะไรก็ โดดเด่นเห็นไหม
อืม เออจริงๆก็มีนี่อีกคนหนึ่งคุณเพชรกรุณพลเพชรคนนี้ดังพอประมาณ
แล้วคนอื่นล่ะดาราคนอื่นล่ะที่ไปเลือกตั้งอ่ะ ดังหรือไม่ดัง เอาคนนี้ล่ะ
โอ้คนนี้ใครแต่มองไม่เห็นมาตามไม่ชัด
มือขวาร็อก
คุณหนุ่ยอัมพลลำพูน
คนนี้ในโลกโซเชียลก็ถูกฝั่งตรงข้ามเคือง
คุณเพชรกรุณพลก็โดนด้วยนะ
อ่า
คุณเพชรกรุณพลเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วเขาบอกเขาไม่ได้เลือกข้างเขาบอกว่าเขาอยู่ตรงกลางที่มองว่าวิธีการแต่ละฝ่ายผิดทั้งคู่เขาก็บอกว่าบอกว่ามาโหวตโนแต่การมาเลือกตั้งของเขาเนี่ยทำให้
อืม ค่ะ
คนที่ไม่เห็นด้วยกับการที่จะต้องไปเลือกตั้งอ่ะไปกด unfollow อินสตาแกรมเขาออกไปพันกว่าคน
มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นทัน่ที
ใช มี feedback กลับมาเลยนะฮะ
ฉันตาม follower เออฉันเป็น follower ของคุณอำพลลำพูนเนี่ย
ครับ
โอ้โหโดนกระหน่ำจนกระทั่งคุณหนุ่ยเนี่ยต้องขึ้นตอบ Twitter เลยว่ามันเป็น ความคิดทางการเมืองที่ไม่ตรงกันแต่ก็ไม่ควรมาว่ามาด่ากันอย่างนั้นเลย
อืม คุณเสกโลโซก็ไปเลือกตั้งด้วยเขาบอกว่าการมาเลือกตั้งครั้งนี้เขาไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะฮะเพียงแต่ออกมาทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งเท่านั้นแล้วก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรกับการเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าต้องเลือกใหม่ก็จะออกมาอีก
อ่ะ อีกคนหนึ่ง อ่ะอีกคนหนึ่ง
เออ
อ่ะใครเนี่ย
คนอีกคนหนึ่งนะ
คนเนี้ย
คนนี้เสกโลโซ
เขาก็ไป
ไปไงที่บอกว่าเขาบอกว่า
คนนี้ก็เคยโดนไม่ให้ร้องเพลงใน
ที่ภูเก็ต
เออนี่ไงในพื้นที่ที่เขาเอ่อไม่ค่อยนิยมพรรคเพื่อไทยมาแล้วเห็นไหมล่ะคะนี่ก็คือถ้าเรารวมมาเนี่ยนะเป็นคนที่อยู่คนละขั้วกับพวกที่ไปขึ้นเวทีชิดลมเลยนะ
เออ ครับ เออใช่ใช่
พวกชิดลมนี่ก็อีกแบบหนึ่งเมื่อวานพี่โจจิรายุทธวัฒนศิลป์ ขึ้นร้องเพลงเวทีชิดลมใช่ไหม
ครับเปิดหมวก
โอ้เปิดหมวกอะไรได้ไปครึ่งล้าน
เออเอาเงินไปเนี่ยเอาไปทำอะไรให้
เอาไปให้เอาไปมอบให้กับกลุ่มที่เขาสนับสนุนการเคลื่อนไหวปิกนิกปิกนิกเมื่อวาน
อืม แต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คุณผู้ชมเคยจะเล่าอะไรให้ฟัง มันมีหนุ่มฮอตคนหนึ่งเกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้
ทำไมต้องทำตาเล็กตาน้อย
ที่จะเล่าให้ฟังเพราะเขาเป็นคนที่หน้าตาดีมากเป็นเพรสเป็นผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศนะฮะ
ขอดูหน่อยซิ
ตลอดวันการเลือกตั้งที่ผ่านมาแม้อากาศจะร้อนจนใครหลายๆคนไม่อยากจะออกไปไหนแต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยดับกระหายแก้ร้อนได้สร้างความชุ่มฉ่ำหัวใจให้บรรดาเก้งกวางบางชะนีทั้งหลายก็คือนักข่าวหนุ่มชาวญี่ปุ่นผู้มีนามว่าเอนามิไดจิโร่ คนนี้ดูหน้าไว้อย่างกับพระเอกหนังฮ่องกง
หล่อจริงอ่ะ
เขาเป็นผู้สื่อข่าวช่องฟูจิทีวียืนรายงานข่าวเลือกตั้งสุดเท่ในชุดเกราะกระสุนที่สกรีนคำว่าเพรสประจำอยู่หน่วยเลือกตั้งที่โรงเรียนวัดคลองลำเจียกมุมนี้หล่อเลิศหล่อให้ร้อยคะแนนเต็ม
เออ รูปนี้แหละจ้าเป็นรูปที่เขาช่วยกันแชร์เขาเท่จริงอ่ะ
หล่อ
เอามาทำกาแฟชั้นหก
ดูดี
เอ้ย
ดูดีดู smart ดูดูโอ้ยดูน่ากินไม่เพียงแต่หุ่นล่ำๆชวนล่อตาล่อใจสาวๆเก้งกวางบางชะนีนะฮะที่เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งที่แถวๆบ้านนายกอ่ะ
เออ
คนนี้อายุแค่ยี่สิบแปดปี
โห
เห็นหน้าเขาชวนให้นึกถึงกู่เทียนเลอร์
กูเทเลอร์กูเทเลอร์อ๋อที่เล่นหนังกับปอยที่เล่นหนังกับปอย
กู่เทียนเลอร์หน้าคล้ายๆกันซุปตาผิวเข้มของฮ่องกงด้วยนะฮะหลังจากที่แพร่ภาพพวกนี้ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์กดแชร์กันอย่างมากมายอัตปือนางกลายเป็นบุคคลในโลกออนไลน์ที่มีกระแสพูดถึงทั้ง
เออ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  อืม อืม
Facebook Twitter
อืม
เอ่อ ไลน์ โซเชียลแคมต่างๆเว็บบอร์ดเยอะแยะมากมายพูดถึงเยอะมากประวัติคนนี้
เอนามิ
เอนามิไดจิโร่เกิดวันที่สามสิบเดือนเก้า
เขามีนามสกุลติ่งห้อยท้ายด้วยแคสเปอร์
โอ้โอ้ตาย
เออ
อันนี้รู้ดีถ้ารู้ดี
<laughs> เรื่องผู้ชายอ่ะขอให้ถาม
คนนี้เขาเป็น เขาเขาเหมือนจะเป็นเนื้อคู่นะ
<laughs> คือคู่ใคร
เค้กกรุ๊ปโอเขาก็กรุ๊ปโอ
มันมันบวกบวกได้ลบลบลบได้บวก
เอาเหรออยู่ด้วยกันไม่ได้เหรอ
โอโอไม่ได้ไม่ได้เรื่องไม่ได้กิน
เอาจริงเหรอ เขาเริ่มเป็นนักข่าวเมื่อปีสองพันแปดปีนี้มันปีสองพันอะไรสิบสี่อยู่มาก็หกปีละ
เออ เออ เขาต้องการคน train อ่ะฉันรู้ถ้าเป็นคน train ชาวไทยให้คิดถึงป้าจอยนะจ๊ะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าผมเก่งแล้วครับ
<laughs> ไอ้
ผมไม่ต้องการคนไทยมาช่วยสอน
ไม่แต่ว่า นักข่าวญี่ปุ่นเนี่ยนะกว่าที่เขาจะได้เอ่อออกมาทำข่าวโดยเฉพาะข่าวต่างประเทศแบบนี้นะ
ฮะ
ฝึกหนักนะ แล้วสังเกตไหมพวกนักข่าวผู้ประกาศต่างประเทศนะเค้กมันไม่ได้แค่หล่อนะมันต้องเก่งจริงอ่ะมันคือครีมอ่ะมัน
กลับไปยังเนี่ยกลับไปยังกลับไปยังเนี่ยยังอยู่ไหม
ฮะ เมื่อเช้าก็ยังอยู่บ้านฉันเลยนะ
จะบอก จะป้าอย่าสิจะบอกว่าอะไรรู้ไหมจะบอกว่าพื้นที่ที่นักข่าวท่านเนี้ย
ดูสิอยู่เขายืนนี่ยืนอยู่ในกลุ่มชุมนุม
พื้นที่ที่นักข่าวท่านนี้ทำงานอยู่นะฮะอยู่แถวบ้านเคเพราะบ้านเคใกล้กับบ้านท่านนายกรัฐมนตรี
แล้วบ้านเธอกับบ้านฉันใครใกล้บ้านนายกมากกว่ากันล่ะ
บ้านเคใกล้กว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบจากรายการเสร็จปุ๊บเคจะไปประจำการที่หน่วยเลือกตั้งของบ้านนายก
บ้านฉันสิ เขาปิดหน่วยปิดหีบไปแล้วช้าไปไหม
เผื่อเขา เผื่อเขาจะอยู่รายงานอย่างอื่นไง
โอ้ เพราะตอนป่านนี้ก็ไปรายงานนู่นนี่นั่นแล้วก็ไม่รายงาน
เออ อายุ ยี่สิบแปด ปีเลือดกรุ๊ปโออย่างที่บอกกันไปเคยเป็นนักแสดงรับเชิญในภาพยนตร์ด้วยแล้วก็เป็นอดีตนักกีฬาว่ายน้ำนะฮะ
อืม ใช่ สูงร้อยแปดสิบเองจ้ะ
อ๋อป้ารู้ส่วนสูงด้วยเหรอ
สูงร้อยเอารอบอกไหม
อุ้ยพอ
ฮะ
พอดีกว่า
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไงเรากลับมาปั๊บโอ้โหมีคนเข้ามาถามเยอะเลยแล้วก็มีดรเจษดา
อือฮึ
น้องเราคนหนึ่งที่ไปทำปริญญาโทและเอกอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเขาจบเคโอพี่สาวกรี๊ดมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
อื
แล้วก็เล่นเหมือนแบบเล่นซีรีส์ของญี่ปุ่นอ่ะบ่อยแล้วอ่ะ
ม
แล้วพอหลังเป็นดารามาก่อนที่จะเป็นผู้ประกาศและนักข่าว
แต่หล่อจริง แต่ว่านักข่าวของเราคนไทยของเราก็หล่อๆเยอะนะ
ก็เยอะแหละเราจะกรี๊ดพวกแกทำไมเราก็เห็นลูกเป็นลูกเป็นหลานอันนี้เขามาจากข้างนอกนะเออ
เป็นลูกเป็นหลานจริงปะไม่กินจริงปะ
เออ
เออ เฮ้ยแต่คนนี้หล่อจริง
เขาเท่เขาเท่
บอกคุณผู้ชมทางวิทยุนะเขาหล่อจริงหน้าเหมือนกูเทเลอร์ถ้าคุณนึกหน้ากูเทเลอร์ได้
แล้วเราจะไปกรี๊ดเขาทำไมเนี่ยเขามาทำงานเนี่ย
ก็กรี๊ดไงโอ้ดูดิเท่อะยิ่งใส่หมวกกันน็อกเนี่ยดูสิหมวกอะไรนะหมวกกันน็อกกันกระสุนเนาะ
ฮะ หมวกกันน็อก เออเขาก็คงมีประสบการณ์ว่าการมาทำข่าวเลือกตั้งในประเทศไทยแต่แต่งกายเยี่ยงไปรายงานข่าวจากสนามรบเนี่ย
ครับ
แล้วแถมมันมีคนกรี๊ดวิดวิวทั้งประเทศสาวๆใจละลายจะตายอยู่แล้วเนี่ย
คุณผู้ชมส่งมาบอกว่านักข่าวญี่ปุ่นสุดฮอตจริงๆจริงๆแล้วนะนี่นี่ไปสัมภาษณ์กำนันสุเทพใช่ไหมฮะแล้วถ้าเกิดเสียงนกหวีดดังๆเสียงกรี๊ดดังๆนี่ไม่ได้กรี๊ดให้กำนันนะกรี๊ดให้กับนักข่าว
เขาคงงง เออ กรี๊ดนักข่าว ไดจิโร่คุงเอ้ยเอนามิไดจิโร่คุง
อืมจริงๆอายุก็ไม่ห่างจากเค้กมากนะ
ทำไม
แล้วก็คุยกันรู้เรื่อง
ปล่อยเขาไปเถอะนะ <laughs> นี่พอในโซเชียลมีเดียใช่ไหมพอแบบสาวๆเนี่ยบอกโอ้โหทำไมหล่ออย่างนี้อีนักข่าวไทย ทุกช่องเลยน้อยใจขึ้นมาแซวกันใหญ่เลยว่าทำไมทำไมแบบว่าเราก็หล่อเหมือนกันมีการเอาภาพ
อืม
นักข่าวบางช่องอ่ะ
อ่าฮะ
ที่แบบกล้ามใหญ่ๆอ่ะโพสต์กันใหญ่เลยเออ
ไปเทียบหน้า
ตั้งนานตั้งเนไม่ไม่กรี๊ดอะไรอย่างงี้
อืม เห็นของแปลกใหม่ก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดาสิ
ของนอกด้วยอย่า
อืมเดี๋ยวก็บินไปกินถึงที่ซะเลยนี่
ถามเขายัง
ถามแล้ว
ได้ข่าวว่ามีครอบครัวแล้วจ้ะ
เอาแบบมีครอบครัวแล้วอ่าเรียบร้อยสาวๆอกหักได้เลยนะจ๊ะ
อืม
มีครอบครัวไปที่เรียบร้อยแล้ว
เออ
เออแต่การมีครอบครัวก็ได้เป็นหลักประกันว่าจะไม่กินเรานะ
สูงร้อยแปดสิบ นี่คนญี่ปุ่นเขาซื่อสัตย์
อ๋อ
โอ้ย เธออย่าเอาความคิดแบบไทยๆมาตั้ง
อ่าเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของของคนไทยของประเทศไทยเราอยากรู้ไหมอะไรนึกนึกไว้นะฮะถ้าเกิด
มะเร็งเหรอมะเร็งความดัน
นึกได้ มันมีมะเร็งความดันเบาหวานเอส
ความดันหัวใจ อุบัติเหตุโอ้เยอะแยะเลย
ใช่อันไหนเป็นอันดับหนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตาม
ค่ะ